เอาละค่ะ หมู่บ้านโมโนภูเก็ต บ้านลุงหมอค่ะ อันนี้เป็นบ้านแมว เดี๋ยวไปตามหาข้าวโพดก่อน ข้าวโพดอยู่ตรงไหน ยังไม่ได้เอาของเข้าบ้านเลย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูค่ะ ข้าวโพด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เรามาอยู่ที่ภูเก็ต ที่บ้าน
ลุงหมอ
ลุงหมอ เรารู้จักบ้านลุงหมอได้ยังไงคะ
<laughs> เราติดตามเพจลุงหมอขอพักร้อน
ใช่ เราตามมาจากลุงหมอขอพักร้อน เพราะว่าเราเลี้ยงแมว เราชอบแมวมาก เราก็เห็นว่าคุณหมอมีบ้าน ให้เหมือนกับให้เช่าพักได้ที่ภูเก็ต แล้วรอบนี้เรามาเที่ยวภูเก็ต เราก็เลยแบบจะมานอนพักบ้านลุงหมอกันคืนหนึ่ง เราเลือกบ้านแบบ neko คือบ้าน
แมว
แมวเมียว เพราะว่าเราเลี้ยงแมวแล้วเราก็ชอบแมว มันมีบ้านหมาชิบะ มีบ้านตัวชื่ออะไรนะโมโมทาโร่เหรอที่อยู่ใน
ตัวสีเทาอะนะ
ละคร เอ้ยไม่ใช่อยู่ในการ์ตูนเรื่อง One Piece อ่ะอันนั้นนะแต่ว่าข้าวโพดชอบแมวก็เลยเลือก neko นะคะ เราเปิดเข้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือแตว
ของของตัวเอง
ของเราตรงนี้ อันนี้ข้างบนนี้ของเรา ข้างล่างเป็นตู้อ่ะเปิดเลยข้าวโพดเปิดเลยข้างล่างเป็นอะไรตกแต่งน่ารักมากนะบอกเลย เป็นรองเท้าใส่ในบ้านค่ะ มีหลายคู่เลยนะ
เป็นแมวด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นบ้านแมวเป็น เนี่ยรองเท้ามีหลายคู่เปิดอีกฝั่งนึงด้วย
เปิดได้สองด้าน
คือต้องบอกก่อนว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย แบบลุงหมอก็จะแต่งแบบญี่ปุ่นอ่ะมาดูสิคะ เนี่ยฮะทุกอย่างเนี่ยก็จะมีเนี่ยตกแต่งแมวนะ มีแมวมีบ้านเป็นคือแบบรายละเอียดหลายอย่างมากแม่ว่า คลิปนี้เรารีวิวกันนานอีกแล้วแน่เลยนี่กล่องไปรษณีย์ ทีนี้ลุงหมอเขาจะเขียนว่า รบกวนจอดรถในรั้วบ้านเพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านเนาะอย่าเก็บสิ่งของมีค่าไว้ในบ้านตอนออกไปเที่ยวฝากปิดแอร์ทุกตัวก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เราควรทำเวลาเราอยู่บ้านนะทีนี้ขวามือเป็นส่วนของครัวค่ะ ก็จะมีจานชามช้อน มีลิ้นชักต่างๆอันนี้ก็เก็บเหมือนเก็บ เครื่องครัวได้ไหม มีจานกระดาษมีน้ำตาลคือจริงๆตรงเนี้ยเขาบอกว่าเราทานได้หมดเลยก็คือมีโอวัลตินมีกาแฟมีขนมปังฟาร์มเฮาส์ให้
คือเปิดเกะให้ดูหมดเลย
อะไรอ่ะมีอะไรนะมีช้อนส้อมแบบเป็นอย่างนี้ด้วย
สีชมพู
เป็นเซตๆเนี้ย มันหลายช่องมากมันเหมือนอยู่บ้านอะทีนี้ส่วนของซิงค์น้ำก็มี
ดูตัวอย่าง
น้ำยาล้างมือแล้วก็น้ำยาล้างจานมีมีดให้เผื่อใครจะอะไร อันนี้ก็มีเครื่องอบผ้า มันคือเครื่องอบผ้านะไม่ใช่เครื่องซักผ้า
เขาบอกเลย
เขาเขียนไว้ว่าเครื่องอบผ้าใช้ซักผ้าไม่ได้นะ แก้วทุกอย่างน่ารักมากอะดูดิ เป็นแบบตกแต่งแบบห้ามสูบบุหรี่นะคะ เนี่ยแก้วมีฝาปิดเราจะทานอะไรเราก็จัดการเลย ชงเอานะคะมีกระติกน้ำร้อนที่ปิ้งขนมปัง ที่ทำแซนด์วิชโอ้ ครบนะ
อันนี้ถุงผ้าเขาเอง
ถุงผ้าเผื่อจะไปไหน มีถุงผ้านี่มีอันนี้แบบนี้ด้วย
กันน้ำเผื่อไป
ถุงผ้ากันน้ำถุงผ้ากันน้ำใช่เผื่อใครไปเล่นน้ำทะเลเนาะ
ว่ายน้ำ
ให้ยืมใช้ได้นาฬิกาก็ยังเป็นแมวค่ะ นาฬิกาตรงไหมตรงค่ะ
3 โมง
เรามาถึงประมาณ3 โมง อ่ะนี่เขาเป็นไงล่ะ ทำไมหัวไปอยู่ไหน <laughs> หัวมาทหาร จักรยาน3 คันค่ะเขาบอกว่ามีลูกสาวก็น่าจะชอบห้องนี้นะ จริงๆเป็นเพราะว่าเราชอบแมวเราก็เลยมาห้องนี้มันก็จะเป็นสีชมพูทั้งนั้นเลย
เล็กไป
จักรยานญี่ปุ่นนะคะเป็นจักรยานแบบญี่ปุ่นอันเนี้ยคัน
โตเกียวไบค์
ใช่ ของเด็กนี่เป็น แม่ก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเปล่าแต่ว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ย
โรยัลไรเดอร์ อันนี้โตเกียวไบค์เหมือนกัน
นี่ก็โตเกียว ขี่ได้อ่ะ
นี่
อันนี้เป็นบ้านข้างๆก็รู้สึกจะเป็นของบ้านลุงหมอเหมือนกันนะแต่จะเป็นบ้านแบบอื่น
เป็นบ้านชิบะ
อันนี้ก็มีโต๊ะเหมือนแบบเป็นโต๊ะจีนเลย หมุนได้ปะ
แต่ไม่ได้
เฮ้ยหมุนไม่ได้แต่วางไว้เฉย มีเก้าอี้ จริงๆบ้านเนี้ยอยู่ได้หลายคนนะแต่ว่าเรามากันแค่3 คน
อยู่ได้6 คน
แล้วเราตามมาไง
เป็นยังไง
เดี๋ยวดูที่ของโชว์ รีวิวนี้ยาวแน่ๆอะของโชว์ไป
แมว แมวบนแก้วแมวส่องกระจกนู่นนี่นะ
เอามีหมาชิบะอยู่ข้างใน คือมันเล็กๆน้อยๆน่ารักใส่ตู้โชว์แบบ
อันนี้คือตัวนั้น
ตู้โชว์ก็ทรงแบบนี้เลยนะ ทรงแบบ หลบนิดนึงจ้ะญี่ปุ่นน่ะ
อ่ะ
ญี่ปุ่นจ๋าน่ะ
นี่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 
หนังสืออ่านหนังสือที่เขามีพวกเราขอเล่าบ้างมาเปิดดูนะเป็นเรื่องอะไรคะ
แมวอยู่วังสัก
นี่
โตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง
เป็นเรื่องอยู่วังสระปทุม2เป็นเรื่องของแมว
เด็กหญิงข้างหน้าต่างโตโตจัง
แล้วก็ โตโตจังค่ะ วันนี้น่ารักอ่ะ
มีสติกเกอร์ติดด้วย
โอเคสติ๊กเกอร์แมวติดแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
คืนก่อนอันนั้นเหมือน สมุดบันทึกไหมหรืออะไรลองเปิดดู โอ้โอ
อันนี้เหมือนมันขาดอยู่แล้วนะ
Guest Comment Book ค่ะลูกเนี่ยเขาเขียนให้เขียนแบบว่านะกลับมาถึงบ้านแล้ว
คอมเมนต์
คือเหมือนให้คอมเมนต์ไง
โอ้โห้
โอ ก็ลองไล่อ่านได้เลยว่ามีใครมาเมื่อไหร่มั่ง
แล้วไม่สามารถอ่านให้ฟังได้
เนี่ยทุกคนก็จะชมว่าน่ารักโอ้เราอ่านไม่ไหวแต่เดี๋ยวเราจะเขียนกันบ้างดีกว่า แล้วก็อันนี้
เขามีสีให้อยู่ตรงนู้นเลย
เขียนว่าอะไรนะน้องคนนี้ชื่ออะไรชีต้าชอบบ้านเนโกะมากค่ะ <laughs> ตกหลุมรักอ่ะแล้วแต่ เราอาจจะต้องเขียนกันบ้างนะก่อนเรากลับ นะคะอ่ะเขาบอกอันนี้คืนให้หน่อยคืนให้หน่อยเก็บคืนไปก่อนที่เก็บหนังสือเขา
เพราะว่าชอบมากเลย
โอเคอ่ะ
ติด
เดี๋ยวแม่ไปมุมนี้ค่ะโซฟา ชมพูชมพูบ้านลูกสาวมาก โซฟาหนึ่งตัวสองตัว บ้านนี้ ตุ๊กตาก็จะเป็นแมว
อยากขโมยกลับบ้านแต่ไม่
แมว นี่ก็เป็นแมว
ขโมยนะ น่าเหมือนโคนัน
นี่ก็เป็นแมว
โคนันโคนัน
แมวเหมียวแล้วยังมีกีตาร์ค่ะกีตาร์ให้เล่น
บอกเลยว่าเล่นไม่เป็นนะคะ
กีตาร์ให้เล่น นี่ค่ะทีวี ลุงหมอให้รหัส Wi-Fi ไว้ด้วยนะ
ว้าว
มีทีวีมีเครื่องเล่นอะไรอะพวกซีดีมีกล่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ของ PSI นะ
มีสมุด อันนี้เป็นพวก
น่าจะเป็นของแบบ
นี่ไงสีไม้เอาไว้เขียนได้
เขียนไม่ได้
แล้วก็สีเหลืองที่เขาเขียนเมื่อกี้ อันนี้
นี่ก็นาฬิกา <laughs> นาฬิกาตรงนะนาฬิกาที่นี่ตรงทุกเรือน
ก็
ก็เหมือนเกสบุ๊กอีกแล้วเขียน
ใช่ วาดรูป
แต่เหมือนจะเป็นเด็กๆซะเยอะ
บ้านลุงหมอน่ารักมากๆเลย เหมือนอันนี้เหมือนว่าภายในบ้านลุงหมอ
ย้ายมาทีนี้เมื่อกี้มีกีตาร์แล้วนะคะนี่มีอะไรคะเปียโนจิ๋ว
กดไม่ได้มันยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ้าว โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็อย่าลืมนี่เป็นผ้า อันนี้เป็นแมวลงนิดนึง
เขาจะมีผ้าอยู่ในลิ้นชักอยู่เรื่อยๆเลยนะอันนี้อ๋อมีถ่านมีกรรไกรไขควงคุณ ทำอะไรก็ทำมีสมุดอ๋อสมุดบัตรอ่ะเก็บไปเถอะ
เป็นที่เก็บ
อ่ะ
เหมือนแบบ มันเป็นบ้านเราเลย
อันนี้สิคะอันนี้สิคะอลังการมาก เปียโนค่ะ
นี่ว่ะ
เปียโนเปียโนจริงๆเลยอ่ะเปิดซิข้าวโพด เย็นนี้เดี๋ยวเปียโนให้หน่อยนะ
เนี่ย
นี่ เล่นสิ สเกลสักสเกลหนึ่งสิ
เอาง่ายๆเลยดีกว่า
โอเค สเกลอะไรอะคะแม่ไม่รู้
ได้เล่น ได้เล่นสกีเวียดนาม
ไม่ได้เล่นสเกลนานแล้วเพราะว่าไม่ได้สอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวคืนนี้เขาเล่นเปียโนให้หน่อยนะ เห็นไหมตกแต่ง หนังเปียโน แล้วก็ยังมี กีตาร์อีกอันนึง แม่ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันไหมกีตาร์ตัวตะกี้กับตัวนี้ มี2 ตัว
ต้องหา
แล้วก็ ขอโทษนะคะหนูคะ หนูยังเล่นได้อยู่นะคะ ระวังจะพังไหมเนี่ย
ไม่หนัก
อันนี้ก็น่าจะเป็นของเล่นนะ เป็นไม้โยก ทีมาโซนนี้แม่ว่าน่าจะเป็น ที่ อันนี้น่าจะเป็นของโชว์มากกว่าว่าของจริงที่ให้ใช้คงอยู่ตรงนู้น เนี่ยเป็นตกแต่งอะไรพวกนี้ค่ะ
เก็บของด้วย โอ้โหเราจะลืมของไหมเนี่ย
ที่เก็บ อันนี้มันเหมือน เขาก็เอาผ้ามาเก็บ แต่ว่าไม่น่าให้ใช้หรอก อาจจะโชว์มั้ง
เป็นสีชมพูหมดเลย นี่ก็เป็น
เป็นถุงเท้าสีชมพูอย่างเงี้ยตกแต่งอะค่ะ
น่ารัก
ในตู้มีอะไรอะลูก
ในตู้ก็มี ทาดา
อ๋อ ทาดา ก็เป็นจานแบบ
ฟองน้ำแมว
มีฟองน้ำ <laughs> เหมือนแบบอะไรอะไร มีนี่สเม็ก อันนี้เป็นคู่มือของอะไรเดาว่าอาจจะเป็นตู้เย็น ปิดก่อนก็ได้ค่ะ โอเค
อันในนี้มีอะไรหรือเปล่า
ตู้นู้น ตู้นู้น
เป็นที่ปิด
อ่ะ ตู้นู้น เหมือนของที่อยู่ในตู้นี่ก็ไม่ได้ให้แบบ เหมือนของในบ้านเราอะเก็บ อันเนี้ยก็จะมีเสื่อ มีอะไรเหมือนเป็นพวกสำรองอะ
เหมือนมองว่าเป็นแร็ค
อ่ะ ไม่มีอะไร
เป็นนาฬิกาอีก
คือเราก็ไม่ได้ใช้เราอยู่กันคืนเดียว ถังขยะสีชมพู นี่อะไรอะ ตกแต่งเฉยๆเหรอ อ๋อ มันอาจจะเหมือนที่เก็บ
นี่
ทิชชู่หรืออะไรสักอย่าง
ทิชชู่แต่ว่าหมดแล้ว
เหมือนแบบ อ่ะ มีแมวเกาะอยู่ นี่คือตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นก็น่ารักมากเลย สเม็กค่ะ
มีแก้วน้ำนาฬิกา
อ่านอย่างนี้หรือเปล่า โอ้แก้วน้ำเพียบนี่ คือแก้วน้ำอย่างเงี้ย เยอะหลายใบก็แปลว่าจริงๆอ่ะให้อยู่ได้หลายคน แต่เรามากันแค่3คนนะ
นอกจากแมวแล้วยังมี
เปิดตู้เย็นสิในตู้เย็นเป็นยังไง
เปิด
เปิดไม่ออก ตู้เย็นค่ะ
อันนี้ของเราของเรา
นมกับ อันเนี้ยของเรา นมกับเมจิ อันเนี้ยเราซื้อมาเอง แต่อันนี้คือสิ่งที่มีอยู่แล้วคือนูเทลล่านะคะ
อันนี้ของเราหรือว่า
ไม่ของเขา แล้วก็มี แม่ว่าก็เขาให้กินกับนมมั้ง นมข้นหวานอะ แล้วก็มีน้ำ2ขวดใหญ่นะคะ แล้วก็มีทิปโก้ แม่ก็เลยถามเขาแล้วว่าทิปโก้กับขนมปังอะ มันอยู่ในตู้เย็นมัน เขาบอกว่ากินได้หมดเลยโอเค
ขนมปังอยู่นี่
ค่ะ ไปทีนี้
เจ๋งมาก
เปิดประตูเข้าไปในนี้สิ มันคือ
กระจกหนึ่งใบ
ห้องน้ำค่ะ ก็คือห้องน้ำชั้นล่าง
และถังขยะสีชมพูเพราะ
ก็จะมีสบู่ล้างมือ
ชมพูชมพูชมพูและชมพู
โอเคห้องน้ำชั้นล่างก็ปกติเป็นห้องส้วมค่ะ
ทำไมเราไม่เปิดไฟ
ไม่เป็นไร เรายังไม่ได้ใช้ ทีนี้เราจะนี่แค่ชั้นล่างหมดไปแล้ว11 นาที
จะบอกว่าไฟสีเหลือง
อ๋อเหรอ ไปต่อไปมีชั้นบนค่ะ
เอาหมวกไปใส่
นี่คือบ้านทั้งหลังนะคะไปก็ เดินนำไปก่อน ไป ยาวมากอะคลิปเนี้ย
ดีมากเลยชอบ แล้วระหว่างทางเราก็จะเจอกับ แมว
นี่ ตามที่พับบันไดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะตกแต่งไปด้วยแมวศิลปะแบบญี่ปุ่นหน่อยๆดูแล้วมันจะนึกถึงญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นี่
ดอกไม้ อ่ะ บ้านใหม่มากนะคะเป็นบ้านในหมู่บ้านนะคะ
ห้องเช็ดเท้าสีชมพูอ่อน
เอาห้องไหนก่อนซ้ายมือ ที่เก็บเหมือนน่าจะที่ใส่ผ้าอุ้ยมีคนทิ้งขยะ
ถังขยะ
อันนั้นตะกร้าผ้าอ่ะโอเค
ไปแล้วนี่
เข้ามานี่คือห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนน่าจะเป็นห้องนอนใหญ่อะค่ะ
มีกระเป๋าตังค์แบบ
ตุ๊กตา
กระเป๋าดินสอ
เนี่ยดูตกแต่งประกอบไปด้วยตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยไดร์เป่าผมที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะคะ
เป็นกระ ย้ำอีกรอบเฮ้ยนี่เป็นพวก ตุ๊กตา
ที่แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อ
เก็บของอันนี้เป็นผ้าอะไรสักอย่าง
เขาจะมีผ้าใส่หลายอัน
นี่
ลิ้นชัก เป็นเหมือนผ้าปูเตียงหรือผ้าในสำรองอะลูก
ผ้า เหมือนเราอยู่บ้านเลย
อย่างเงี้ย เนี่ยข้างล่างด้วย เป็นเหมือนแบบผ้าสำรองยังไม่ใช้เอาออกมาใช้อ่ะ
พกไว้ใส่เสื้อสีแดง
นี่ก็โซฟาในห้องนอนค่ะ แต่งดาวนี่คือห้องนอนใหญ่อันนี้มีเตียงเล็กแล้วก็มีเตียงใหญ่แล้วก็มี
ชอบรู้สึกชอบลายมาก
ดูสิมีแอร์แล้วก็
แต่เราไม่ได้เปิด
ดูลวดลายดูสิแมวเหมียวเต็มไปหมด อันนั้นเป็นโคมไฟนะคงต้องเสียบปลั๊กก่อนลูกอันเนี้ยโคมไฟ
เป็นแมวและถ่าน
ข้างในก็ มีถ่านมีอะไร อย่าไปเปิดเลยดูแล้วเป็นของแบบ สำรองอันนี้เป็นผ้าห่มเสริมหรือยังไงแต่แค่นี้น่าจะพออ่ะ
ก็ สมมติว่าเราอยู่ข้างล่างแล้วเราหนาวเราอาจจะอยู่ก็ได้มั้ง
อ่ะ นี่คือโต๊ะ ทำงาน
เปิดอันตอนนั้นคือเอาออกมานิดนึง
โต๊ะนั่งเล่นได้ จริงๆมันก็เป็นโต๊ะที่แบบถ้าเปิดหน้าต่างไปก็ เห็นบ้านตรงกับโอ้บ้านนั้นมีสระว่ายน้ำอ่ะ <laughs> ปิดเถอะบ้านเขา
มีของแนะนำ
ใต้โต๊ะทำงาน
นี่
สมุดอ๋อแมว อัลบั้มแมว อัลบั้ม
อะไรเนี่ย
น่ารักอ่ะ
เดินไป
โอ้อัลบั้มแมวทั้งนั้นเลย
มันจะทำลายมัน
น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราขอปิดอันนี้ให้ดีๆก่อนโอเค
นอน
อันนี้มันก็มองไปเห็นบ้านรู้สึกบ้านข้างๆก็จะเป็นบ้านลุงหมอเหมือนกันนะแต่เป็นบ้านหมา
ชิบะ
ชิบะหรือไม่ใช่ชิบะมันเทาๆแต่คิดว่าน่าจะใช่บ้านลุงหมอเหมือนกัน
หรือว่าข้างหน้าอาจจะไม่ได้ตกแต่งชิบะไง
อ่ะมีพัดลมเล็กๆแบบนี้ด้วยนะ
นี่ดินสอ
อ๋อดินสอเขาเขียนไว้ว่าอะไรอ๋อนี่เรื่องโตโตจัง
เป็นที่คั่นหนังสือ
ที่ขั้นหนังสือ
คุณครูโคบายากิ
ไปตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์ก็จะร้อนนิดนึงแต่เดี๋ยวคืนนี้เราคงนอนห้องนี้แหละนะข้าวโพดเนาะมีเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กอ๋อนี่ขวามือเปิดเข้าไปเลยจ้า อ๋อมันมีเดี๋ยวนะบนที่นอน
นี่
ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ
และนี่
อ๋อ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องมีสบู่มีอะไรมาไหมเนี่ยเราไม่ได้เอาอะไรมา
เราต้องมีผ้าเช็ดตัวหรือเปล่านี่
เรามีอยู่อ่ะก็ได้แล้วเนี่ยมีแค่ครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูพอได้แล้วคืนเดียวแล้วก็นี่
สีชมพู
อาบสบู่อาบน้ำเหมือนที่บ้านนะคะก็มี
ที่แขวน
ชักโครกอ๋อนี่อันนี้เป็นที่สีชมพูเนาะ
อันนี้
ที่กันน้ำเขาเรียกว่าอะไรพรมเช็ดเท้าแบบหินนะเหมือนที่บ้านเราเลยแล้วก็ใช้แบบหิน
อันนี้ที่เห็นเปียกคือใช่แล้ว
เมื่อกี้แม่ล้างมือแล้วโอเค
ชอบสามตัวนี้
ไป นี่คือมีห้องนอนมีห้องน้ำอยู่ติดกับห้องนอน
ชอบสามตัวนี้ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
ไม่เป็นไรเป็นเก้าอี้พับได้วางอยู่ทีนี้เรามา ต่อ เดินมาทางนี้ เลี้ยวขวา มีอีกห้องนึงค่ะนี่ก็เป็นห้องนอนค่ะนี่คือห้องนอนที่สองนะ ห้องนอนนี้ ถ้าเปิดไฟก็เป็นงี้ ก็มีไว้สำหรับนอนจริงๆก็มีผ้าเช็ดตัวอีก2ผืน
กระเป๋าวัว
มีกระเป๋า มีแบบตกแต่งลิ้นชัก คราวนี้มีแต่พวกอะไรนะไม้แขวนเสื้อปลั๊กสามตา โอเค เราก็ ทางนี้ค่ะ
ห้องน้ำอาเกนหรือเปล่า
ทุกห้องมีแอร์อยู่นะห้องน้ำ
เป็น
เหมือนกัน
อันนี้ ทุกคนเห็นไหมตอนนี้ไม่มีคนเห็นด้วย
อ่ะมีเหมือนกันมีสบู่ล้างมีสบู่อาบน้ำแล้วก็แชมพู แล้วก็อันนี้ก็คือห้องน้ำอันเนี้ยเมื่อกี้เราเปิดจากห้องนั้นนะ
หรือเปิดได้
เราเปิดจากห้องนั้นนะนี่แล้วมันก็มาเปิดห้องนี้ได้ก็คือห้องน้ำสองทางอ่ะเข้าได้จากนี่คือห้องนอนที่3เข้าได้จากทั้งห้องนอนที่2และห้องนอนที่3
เหมือนกันเลย
ห้องนอนที่3ก็จะเหมือนจะเล็กๆเหมือนกันเป็นมุมเล็กๆ
นี่เป็นตู้ปลากันอันนี้เอาไว้เก็บของ
ก็มีที่เก็บของมีไดร์เป่าผมแล้วแต่ว่ายังไงอันนี้จะเป็นแบบมูลี่ปิดอย่างนี้
มีของอยากแนะนำในห้องเดิมเดินทะลุห้องน้ำกันไปได้เลย
ค่ะ ห้องไหนคะจะไปห้องไหน อันนี้เราเดินเราก็คือสรุปว่าบนนี้ข้างบนมีห้องน้ำ3ห้องเอ้ยมีห้องน้ำ2ห้อง มีห้องนอน3ห้อง ก็คืออยู่กันแบบ 5-6 คนได้เลย
จะมาให้ดูอันนี้
เขาบอกว่าดูสิลุงหมอ คือลุงหมอตัวแทนลุงหมอเขาจะชอบว่าเขาเป็นตัวเนี้ยค่ะ อ๋อในเพจ
อยู่ที่ จะมีไป
ลุงหมอเลี้ยงแมว เราตามลุงหมอมาจากเพจ ลุงหมอขอพักร้อนเพราะเราปิดไฟก่อนดีไหมลูกถ้ายังไม่ได้ใช้
โอเคโอเคโอเค
ไปปิดก่อน
บาย
ไปค่ะ เรียบร้อย ครบไหม ครบแล้วเนาะ
น่าจะครบหรือไม่ก็อาจจะมีบางลิ้นชักที่อาจจะไม่ได้เปิดบ้าง
ไม่ต้องเปิดทุกอันนะโอเคครบแล้วสำหรับบ้านลุงหมอ เราแม่ว่าที่เนี่ยก็ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่ ไปทานข้าวไปอะไรก็สะดวกอยู่นะสำหรับแบบมาพัก บรรยากาศน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เอาแหละพอเท่านี้ก่อนจะ20นาทีแล้วลูกนี่แค่
ตุ๊กตาแมว
หลังเดียว โอเคบ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เรารอบนี้เรามาภูเก็ตกัน3วันเอ้ย 3
นี่ค่ะ 4 วัน 3 คืน
ใช่3คืน4วันถูกต้องนี่เราเพิ่งมาเป็นวันแรกเรามาเมื่อเช้านะแล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะไปไหนกันอีกก็คือ วันนี้เราวางแผนเดี๋ยวจะไปทานข้าวเย็นกัน ที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที บ๊ายบายก่อนค่ะข้าวโพด
บ๊ายบายค่ะชอบมาก
บ๊ายบา ยชอบมากของลุงหมอเลยชอบมากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ข้าวโพดกำลังเคี้ยว เราถึงร้านอาหารแล้วลูกเราอยู่ร้านอะไรตกลง ร้านวันจันทร์ โอเค มันจะได้มิชลินสตาร์ด้วยนะมีคนแนะนำมา บอกว่าร้านนี้อร่อยต้องมาให้ได้นะ คุณแม่ลองไปอ่านก็ปรากฏว่าเขาเป็นร้านของ หลานของร้านระยะร้านระยะก็เป็นร้านชื่อดังของภูเก็ตเหมือนกันเราเคยไปทานนะอ่ะทีนี้มาดูเราทานอะไรกันบ้าง อะไรคะอันนี้คืออะไร
หมูห้อง
หมูห้องซึ่งข้าวโพด
เขียวอยู่
เคี้ยวไปแล้วนิดหนึ่งอ่ะอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูกรู้ไหม
หมี่หุ้ง
มีมันมีเส้นหมี่ลูกมันมีเส้นหมี่ให้มากินกับตัวเนี้ย เป็นพระเอกเลย แกงปูใบชะพูลูกให้มากินกับเส้นหมี่ แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำพริกกุ้งเสียบ แต่เรายังรออาหารอีกอย่างหนึ่งคืออะไรพ่อสั่งอะไรจำได้ไหม
กุ้งอะไรสักอย่าง
กุ้งอะไร พ่อสั่งกุ้งซอสมะขามไป เดี๋ยวคงจะมาแต่แม่ว่าเรา จะกินแล้วนะ
กินไปก่อน
<laughs> เราหิวแล้วเรารู้สึกทนไม่ได้ กินก่อนนะจ๊ะ ดินเนอร์มื้อนี้ร้านวันจันทร์จ้า จอดรถแถวหน้าร้านได้ถ้ามาเร็วเนาะเดี๋ยวก่อนนะเขาก็ตกแต่งแบบสไตล์โบราณโบราณอย่างเงี้ย ร้านเล็กๆนะคะแต่ว่าคน ต้องจองโอ้มาพอดี มันคือ กุ้งราด ซอสมะขามเมนูนี้ของพ่อโอเค เรามากัน3คนกิน4อย่าง ข้าวโพดหยุดไม่ได้แล้วล่ะแม่ว่า ไป จัดการ